นี่พี่ซื้อลูกชิ้นหมูมา อร่อยมาก
อร่อย
อ๋อ
ติงอยากกินไปวิ่งไป
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
เฮ้ยติงติงติงอะไรไม่เนี่ยติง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 เดี๋ยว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  เรียกมาอยู่ดิเรียกผู้ใหญ่แม่ ค่ะติงติงติง
ตองติงโชว์
กินลูกชิ้นกันนี่พี่ซื้อลูกชิ้นหมูมาซื้อมาหลายไม้เลย
ดูดิมีไส้กรอกด้วยพี่ตองน่ากินงั้นเราไปกินกันเลยไหม
ไปไป แม่กลับมาแล้วค่ะหนูซื้อลูกชิ้นมาด้วย กินกันอุ้ยแต่ว่าลูกชิ้นมันเยอะอ่ะงั้นเรา
ไปชวนพี่ยาย่ากันไหม
ไปชวนยาย่ากันไหม
ไหน ซื้ออะไรกันมาลูก
ซื้อลูกชิ้นค่ะ
ซื้อลูกชิ้นเหรอไปนั่งกินดีๆไป
แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปหายาย่าแม่กลัวกินไม่หมดก็เลยจะเอาไปแบ่งยาย่าด้วย
อย่าเดินไปกินไปนะลูกมันอันตรายเดี๋ยวลูกชิ้นติดคอยุ่ง
ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ
ตองติงอยู่ไหมมาเล่นเถอะ
โอ้ยาย่ากำลังจะไปหายาย่าพอดีเลย
ใช่
เขาซื้อลูกชิ้นแถวโรงเรียนมากำลังจะให้แบ่งให้ยาย่ากินเลย
หูน่ากินมากเลยอะ
แต่ว่าเขาไปกินในบ้านนะยาย่า
โอเคโอเค
ไปนี่กินเลยยาย่า
เลยนะหูยน่ากินมาก
ยาย่าเดี๋ยว
อย่าเพิ่งกิน
เขาว่าเรากินนอกบ้านกันดีกว่าไหมเดี๋ยวมันหก
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะหกนะเดี๋ยวแม่จะว่าเอา
โอเคโอเคไปช่วยไปก่อนโอเคไปเลยไปเถอะ เดี๋ยวกลับมาก่อน
ทำไมหิวแล้วอ่ะ
พี่ตองคนจะกินอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยฟังก่อนเนี่ยเอางี้ไหมใครไปถึงก่อนอ่ะคนนั้นได้4ไม้เลยใครไปถึงก่อนที่ประจำ1 2 3เขาถึงก่อน
ถึงก่อน
ไม่พี่ถึงก่อนอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ อ่ะจริง
ๆ
ของเขามี หอมมากกินแล้วนะ อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อย
อร่อยอ่ะอยากกินอีก
อร่อยมากคือมาก
เฮ้ยติง
ก็ติงอยากลองชิมอันนี้
โอ้ยเอามาก่อนแล้วก็ค่อยกินเลยนะไม่เอา เอาอันนั้นมา
ไม่ถ้าอยากได้ก็ไปเติมติงมาแล้วกัน
โอ๊ย
ติงอยากกินไปวิ่งไป
โอ๊ยเดี๋ยวติดคอ
จะติดคอได้ไงเนี่ยเราเคี้ยวเคี้ยวก็นานปากเลยกว่าพี่เขาอีกจะไปติดคอได้ไงเนี่ยเวลาเราเคี้ยวเราก็เคี้ยวช้าช้าถ้าเราเคี้ยวช้าแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้กินละ เหลือลูกสุดท้ายละ ไปขอพี่เขาใหม่ดีกว่า
แม่ติดคอเหรอ
ติดอะไรไม่เห็นจะติดเลย
โอ๊ยหยุด
จะไม่ให้แล้ว
ไม่ให้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิตัวเองกินไป2ไม้แล้วพี่กับยาย่ายังเพิ่งได้1ไม้เอง
ใช่
ยาย่า
ก็แลกกับอีกไม้หนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่เรามากินลูกยักษ์ดีกว่าเนาะยาย่า
ลูกยักษ์มีด้วยเหรอ
นี่ อิงติงไม่ได้กินหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็ตัวเองกินไป2ไม้แล้วไปไอ้ย่าก่อนเลยเหรออ่ะกินเลยอ่ะ ฮันน่า
เอาตัง
อุลาอุตังไม่ใช่อุลุงอุตัง
ฮะ อร่อยมาก
มันแน่นมาก
อร่อยมาก
มันอร่อยมาก
ฮะอันใหญ่มากอ๋อ
ไปตรงนู้นเหรอไปกันเถอะไป เขาเอาลูกใหญ่
เอาไหน
เอาลูกนี้
เอาลูกนี้ ลูกเหรอคะคุณตองอะ
เอาก็ได้
จริงๆนี่ยังกะไม่เลิกเลย
อร่อยมาก
โอ๊ย
ไม่เป็น
อะไรเป็นไร
แกล้งเหรอ
จริงแกล้งเหรอ
โอ๊ย
อร่อยมาก
โอ๊ย
ติ๊ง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 
เจ็บ
อ้าวแกล้งเหรอ
แกล้งพี่เนี่ยนะแกล้งพี่เนี่ยนะอุ้ยเจอแน่เจอแน่
เลย
อร่อย
โอ๊ยโอ๊ย
อองตองนอนกินเดี๋ยวก็ติดคออีกคนหรอก
นอนกินไม่ใช่เป็นงูเหรอ วายโดนแก
โอ้อะไรอ่ะ
โอ๊ย เนี่ย โอ๊ยพี่อิงติงนี่สบายจังเลย
โอ๊ยอะไรอ่ะ
เพลงนี้นิดหน่อยๆก็ไม่ได้
ติงเต้นให้พี่ดูดิเต้นให้พี่ดูดิ
เออ
อยากเห็นอ่ะ
เพลงอะไร
บอกว่า
มาแล้วลูกจ้า
ชุดโกโกวา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เพลงอะไร
รถไฟบุญบุญเร็วมาต่อแถว
เป็นยังไง
ต่อแถวสิ
ลูกชิ้นปิว แค่นี้นะ
แค่นี้นะ
รถไฟ
ติงช้าช้าไม่ต้องรีบติงช้าช้าช้า นี่ช้าช้า ติงกินก่อนไหมกินก่อนแล้วค่อยเล่น
รถไฟเลย
ติงค่อยๆกิน
เหนื่อยอยากกินไอตูนนะอยากกินไอตูนนะ
อะไรเป็นอะไร
ก็ไม่เคยเห็นหรอที่มันเป็นแบบเดสแดง
อ๋อเคยเห็นใน TikTok อ่ะที่มันเป็น
อยากกินไอตูนนะอยากกินไอตูนนะ
นั่งกินดีๆก่อน
ตูนายตูนายตูนาย ยกไปขวาซ้าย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 
เฮ้ยติ๊งติ๊งติ๊งเป็นอะไรไหมเนี่ยติ๊ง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 เดี๋ยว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  เรียกมาอยู่ดิเรียกผู้ใหญ่
แม่ แม่น้องสำรัก
ไปอยู่ค่ะติ๊ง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 
เรียกแม่ทำไม
น้องสำลักติ๊งสำลักค่ะ
ติ๊งสำลัก
ติ๊งติ๊งลุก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 
เอาตายแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ลุกลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนถอยทุกคนถอย
ค่ะ ค่ะ เอามาแล้ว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 
ไหวไหมอิงติงเป็นอะไรไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมถึงติดคอลูก
ก็เพราะว่าน้องกินลูกชิ้นแล้วก็เล่นไปด้วยค่ะ
ค่ะวิ่งไปวิ่งมาเลย
แม่บอกแล้วว่าเวลากินให้นั่งกินดีๆ ไม่กินไปเล่นไป ดีนะ ถ้าติดหลอดลมเนี่ย อันตรายถึงชีวิตเลยนะ เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ เวลาจะกินให้นั่งกินเรียบร้อย แล้วเวลาเล่นก็ส่วนเล่นกินส่วนกินนะคะ ต้องแยกกัน อย่ากินไปเล่นไปค่ะ อันตรายแบบอิงติงเนี่ยไม่ดีนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ เสียชีวิตได้นะ อันตรายมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
ในตู้ใน
โอเคนะตู้นาย
โอเคในตู้ใน
ไปอยู่เลยค่ะ
โอเคในตู้ในโอเคในตู้ใน